โรงเรียนบ้านทองหลาง ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนจำนวน แปดสิบสี่ คน และมีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน นายอนุสรณ์ มะเดื่อชุมพร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ปรัชญาการศึกษา เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ส่งเสริมการศึกษาอย่างทั่วถึง บุคลากรซึ่งต้องมีคุณภาพมาตรฐาน ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ บ้านวัดมีส่วนร่วมจัดการศึกษา ผสานภูมิปัญญาและเทคโนโลยี ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สู่มาตรฐานสากลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
การถอดบทเรียนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ภายใต้หัวข้อ การพัฒนาผู้เรียนสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการกับทักษะชีวิต โดยใช้ทองหลางโมเดลร่วมกับกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านทองหลางยังได้ใช้นวัตกรรมประกอบการเรียนการสอนภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้แบบร่วมมือ สอง การเรียนรู้ผ่านโครงงาน การพัฒนาผู้เรียนสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการกับทักษะชีวิต ในกิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่ง กิจกรรมการตัดผม ได้เชิญวิทยากรภายนอก นายสุภาพ หัดสันเทีย มาให้ความรู้เรื่องการตัดผม และสอนนักเรียนตัดผม ทำให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการถ่ายทอด ไปสู่การปฏิบัติจริง นอกจากนี้ยังได้รับมอบแบตเตอเลี่ยนเพื่อใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอน สอง กิจกรรมการทำขนม ได้เชิญวิทยากรภายนอก นางสาวพัชรินทร์ บั้มสันเทีย มาให้ความรู้เรื่องการทำขนม ทำให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการถ่ายทอด จากวิทยากรสู่การปฏิบัติจริง โดยนักเรียนได้ทำขนมแจกชุมชนเนื่องในวันสำคัญต่างๆ และมีการทำขนมจำหน่าย เพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้แก่ผู้เรียน นักเรียนได้ฝึกทักษะการทำขนม เช่น ขนมเค้กใบเตย ขนมเค้กช็อกโกแลต ทาร์ตไข่ และขนมคุกกี้ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านทองหลางยังได้รับมอบเตาอบขนมขนาดใหญ่จากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนในกิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม กิจกรรมการทำพวงหรีดดอกไม้จันทน์ ได้เชิญวิทยากรภายนอก นางก้านจงไพมาให้ความรู้และพานักเรียนทำพวงหรีดดอกไม้จันทน์ สี่ กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว ได้เชิญวิทยากรภายนอก นายบุญแลกมลเพชร มาให้ความรู้นักเรียนในการปลูกผักไร้สารเคมี เพื่อให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงได้ มีการปลูกผักสวนครัวเพื่อประกอบอาหารในครัวเรือน และปลูกผักสวนครัวเพื่อการจำหน่ายในชุมชน ห้า กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ได้เชิญวิทยากรภายนอก นายอภิชาติกมลเพชร มาให้ความรู้นักเรียนเรื่องการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ และส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการดูแลการให้อาหาร นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนผู้เรียนให้มีการจำหน่ายไข่ไก่ในงานจังหวัดเคลื่อนที่ ณ วัดทองหลาง และได้มอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้โรงเรียนบ้านทองหลางยังได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ครอบคลุมทุกเพศทุกวัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านทองหลางให้ดียิ่งขึ้นตลอดไป ภาพรับมอบแบตเตอเลี่ยนจากภาคีเครือข่ายเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน Active Learning ภาพรับมอบเตาอบขนมขนาดใหญ่จากภาคีเครือข่ายเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน Active Learning โรงเรียนบ้านทองหลางขอขอบคุณค่ะ